เฮ้ยก่อนหน้านี้3520นะคะอันนี้3,500ถ้าจะเอาคืนเท่าไหร่6,000 7,000นะคะแกเศษอีก20จะไปถึงไหมเนี่ยเล่นให้มันยากอะเนาะ ก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละเป้าหมายค่อนข้างไกลนะคะ
The fortune's favoring you, lucky one.
โอเค เปิดดีได้มังกรแล้วนะคะ ไม่เข้าให้เลยนะ เรียลลี่ไม่เข้าเลย เฮ้ย เกินไปเปล่าอ่ะได้กระสุนฟรีมารอมังกรเลยจ้ะ มาแล้วนะคะ
Congratulations.
ราชามังกรได้มา200ไม่ได้มังกรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยากค้างนะ คือบางทีเราเล่นเราก็ระแวงว่ามันจะค้างหรือเปล่าด้วยความเกมนี้บางทีมันชอบค้างมันเป็นอะไรของมันไม่รู้ อ่ะได้แมงกะพรุนมานะคะไม่ได้มังกรแต่ก็เล่นแบบ เอาเรื่องอยู่นะ 3,600ยิงไม่ค่อยแบบนี่ยังไม่ได้ปลาตัวใหญ่เลยนะ เข้าให้หน่อยเข้าให้หน่อยเข้าให้หน่อย อ่ะกระสุนฟรีก็เก็บไว้รอเราต้องใช้กระสุนให้เป็นประโยชน์นะคะ <laughs> ลดความเจ็บปวด มาแล้วนะคะมังกร เอาจริงป้าบางทีอ่ะยิงตัวใหญ่เข้าอ่ะเผลอๆบางทีได้เยอะกว่ามังกรอีกนะ ไม่เข้าให้เลยว่ะ เฮ้อ อ่ะ
Golden Fortune Banner.
ของงามๆอยู่ตรงเมาส์พอดี
Enjoy this beautiful sword from the god of prosperity.
เอ้ยโอเคเข้าวันนี้ก็ ปลื้มใจนึกว่าจะคลิกผิด นี่ยังยิงตัวใหญ่ไม่เข้าเลยนะอะไรวะ อ่ะกระสุนฟรีมารัวๆเลยนะคะ มาค่ะ เราต้องใช้กระสุนฟรีให้เป็นประโยชน์
The fortune's favor you, lucky one.
นี่ 1,600เก็บไว้รอก่อน
Dragon King Treasure.
มาต่อนะคะ คือเรามีเป้าหมายที่ไปให้ถึงอะนึกออกปะ ก็ต้องเล่นแบบ safe safe กระสุนนิดนึง <laughs> คือถ้าเราไม่ต้องเสียเองอะมันก็เอ้ยเห็นเปล่าได้มาอีกตัวนึงใช้ได้ ยิงไปนัดเดียว <laughs> ให้มันหมดไปจบๆนะคะเท่าไหร่นะต้องเล่นไปถึง 7,000 นะคะทุกคน20ช่างมันละกัน โอเค เราจะได้มังกรสักตัวปะล่ะ เขาจะให้กระสุนฟรีเราอีกปะ โดนอะไรเนี่ย
The fortunes favor you like
ได้มาอีกโอ้โหสุดยอด ใช้ได้วันนี้โอ้โหตัดมังกรรัวๆไปอีกไม่ไกลแล้วนะคะเป้าหมายเรา แต่ถ้ามันยิงไม่เข้าอ่ะมันก็จะไกลออกไปเรื่อยๆนะ
Dragon King Treasure.
ไม่เข้าเลยทีนี้ ไม่เข้าให้เลยนะคะ
You win. I'll go.
ไปไม่ทันนะ ค้างปะเนี่ยนึกว่าค้างโถ
All the wealth of the ocean belongs to you.
โอ้ย ตัวใหญ่ก็ไม่เคยเข้าวันนี้แบบปลาตัวใหญ่ยิงแทบไม่เข้าเลยนะ คะ
You win. You are rich.
คือยิงให้มันโดนในนี่แหละเผื่อได้มาเออกลับขึ้นมาหน่อยค่อยมีความหวัง เนี่ยอะไรวะ
Dragon King Treasure.
อ่ะได้แมงกะพรุนไปโดนตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ตอนเมื่อกี้แหละระหว่างทางที่เรากำลังจะยิงกระสุนฟรีนะคะ เฮ้ยถึงเป้าให้สักทีเถอะ อ่ะปูระเบิด มันจะถึงไหมเนี่ยสักทีเนี่ย 7,000 เนี่ย ไปไม่ถึงตลอดเลยนะคะ
All the wealth of the ocean belongs to you.
กระสุนฟรีน่าจะไม่ให้เราแล้วปะ <laughs>
Oh, no!
อ่ะปืนสว่านมาอีกนะคะ ไปทางไหนดีล่ะ ไปทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้ อ่ะไปใกล้ๆหน่อย
Dragon King Treasure.
ถึงเป้าให้สักทีเถอะ ฉันไม่อยากยื้อยุดฉุดกระชากอะไรกับพวกเธออีกแล้ว ฉันเหนื่อยเหลือเกิน
You can become a king.
อ่ะแมงกะพรุนอีกแล้วนะคะ วันนี้ได้ไอเทมรัวๆเลยนะ แต่ปลาตัวใหญ่นี่ยิงแทบจะไม่เข้าเลยนะคะ 6,200 เหมือนเดิม คือไม่อยากเล่นแบบไอ้นี่แล้วอะมันไม่ถึงสักทีอะ <laughs> ฉันก็เหนื่อยนะทุกคน ก็ไม่เข้าให้อยู่ดีนะคะ เฮ้ยตัวใหญ่อะเข้าให้หน่อยเถอะ
You are rich.
ไม่เข้าให้จริงๆว่ะ ตัวใหญ่ๆเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ย เข้าให้หน่อยเถอะลูกพี่ เฮ้อ โอเค มาหน่อยมาหน่อย ให้มันถึงสักที เฮ้ย 7,000 แล้วเว้ย ได้คืนแล้ว พอดีกว่า วันนี้ดูแบบค่อนข้างยากนะ ก็ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ